สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องสิตานันออนแอร์นะคะ วันนี้น้องมนไหมจะมาเล่นเพลง Bendin' the Rules เป็นเพลงอยู่ในเปียโนเกรดสองนะคะ เริ่มเล่นแล้วนะคะ รอบที่สองนะคะ ขอบคุณค่ะ